สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทูและโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ทูนำรถจากค่ายแบรนด์ชั้นนำอีกเช่นเคยนะครับ มานำเสนอก็คือค่ายของ Toyota นะครับ วันนี้ทูมานำเสนอใน สอง ลักษณะคือเป็นรถซีดานและรถแฮชแบ็กนะครับคันนี้นะครับเป็นคันแรกที่ทูจะหยิบมานำเสนอในวันนี้นะครับคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับตัว G เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก G นะไม่ได้ติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรถใช้น้ำมันล้วนนะครับทูเสนอขายในราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีนะครับใช้เงินดาวน์ ขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอไม่ขอเยอะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ พอเครดิตดีทูขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนตกเดือนละประมาณ หกพัน บาทถึง หกพันสี่ร้อย บาทนะครับอยู่ที่ลูกค้าวางดาวน์ในกรณีนี้เราคุยในส่วนของที่ลูกค้าวางดาวน์น้อยที่สุดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความสวยงามของเขาเริ่มมาเลยนะครับวันนี้ออกแดดดีเลยนะเป็น อะไรที่ดีมากอย่างน้อยหนึ่งคุณได้เห็นสีตัวรถนะครับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับประกายมุกประกายเกล็ดสียังขึ้นชัดเจนอยู่เลยนะครับคันนี้เป็นสีเดิมนะครับทุกอย่างนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรถเดิมๆไม่เคยตกแต่งไม่เคยแต่งซิ่งนะครับไม่เคยติดแก๊สนะสวยงามนะครับเอาไปพร้อมใช้เลยแถมที่สำคัญนะครับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ก็คือเป็นตัวเครื่องเล็กของเขาแน่ๆในโมเดล Altis นะครับก็ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับแต่อัตราเร่งยังดีเหมือนเดิมนะล้อเป็นล้อแม็กนะครับแม็กเดิม standard จากศูนย์นะครับแม็กตรงรุ่นตรงยุคตรงปีของเขาเลยนะครับเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เพราะว่ารถเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้ จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมที่เขาจะมีอาโฉมอีกโฉมหนึ่งที่เป็นหน้าใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับเห็นไหมสวยยังกระจกมองข้างเลยคันนี้มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับตัวนี้ชุดแต่งนะครับก็มีสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่งตรงนี้เป็นชุดแต่งเดิม standard จากศูนย์นะครับเพราะว่าเป็นตัว G ก็ได้ชุดแต่งมาด้วยนะครับก็เป็นชุดแต่งเดิม standard จากศูนย์โตโยต้าของเขาเลยนะครับผมกระจกติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยประมาณเบอร์อันนี้น่าจะหกสิบนะครับฟิล์มมือเปิดประตูนะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับทั้งสี่บานเลยของประตูนะครับผมตัวนี้นะครับ เล่นเว้าเล่นคม layer การดีไซน์ของเขายังเดิมๆนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม การันตีเลยครับดูจากสภาพรถคุณลูกค้าสามารถรู้ด้วยตาเปล่านะครับว่ารถคันนี้สวยงามจริงๆนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนถูกการันตีให้เลยนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับสวยงามนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับไม่มีรอยน้ำขังในไฟนะครับป้าย หนึ่งจุดหก จี นะเป็นเพจเดิม standard จากศูนย์นะครับบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับตัว G นะครับอ่าเบลหลังข้างกระโปรงหลังนะครับสวยงามนะครับสีโครเมียมนะครับตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะยังใหม่ใสสะอาดอยู่เลยนะครับโอเค ไล่รายละเอียดตัวภายในรถสักนิดนึงนะครับพาไปชมนะในส่วนของคอนโซลภายในว่าจะเป็นยังไงเบาะเป็นยังไงนะครับอ่ะคอนโซลนะครับมาคอนโซลข้างประตูครับไล่เรียงกันไปเลยคอนโซลข้างประตูก็จะเป็นในลักษณะของสีเทานะครับมีเล่นเป็น two-tone เล็กน้อยในส่วนของสีดำด้านบนเหนือประตูนิดนึงนะส่วนพักเท้าแขนนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับช่องหลุมประตูข้างคอนโซลนะครับก็สามารถวางแก้วนะครับใบใหญ่ได้หนึ่งแก้วนะครับแล้วก็สามารถวางกระป๋องน้ำได้หนึ่งกระป๋องครับโดยประมาณนะครับไล่เรียงกันมาในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างครับผม คอนโซลหน้านะครับก็จะเล่นเป็น two-tone นะยังเห็นได้ชัดคือในส่วนของด้านบนนะครับก็จะเล่นในส่วนเป็นสีดำ เป็นสีดำนะครับ แต่พอขึ้นคอนโซลด้านล่างก็ในส่วนของสีเทาเป็น two-tone อย่างที่ทูบอกไปนะครับตัวนี้คอนโซลกลางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแอร์สองช่องนะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะครับเครื่องเสียงตรงนี้ก็เป็น ซี ดี วี ดี อ่าเป็น ซี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับตัวปรับ volume แอร์นะครับก็จะเป็นแบบในส่วนของคล้ายๆจอยสติ๊กแล้วเป็นหมุนๆนะนะตัวนี้ก็เป็นสายต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็สามารถต่อนะครับเสียบสายฟังเพลงได้นะครับผม ไม่มีบลูทูธก็มี เอ ยู เอ็กซ์ นะก็สามารถใช้งานได้ทดแทนกันได้นะครับในส่วนนี้ส่วนมาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างครับพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำนะครับสลับกับสีบรอนซ์เงินนะครับก็ two-tone หน่อยๆนะครับสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ชแวบมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับตัวเปิดกระจกนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะ ตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับเพราะว่าเป็นออปชั่นของตัว G ติดรถเข้ามานะครับเดิมๆไม่ได้เพิ่มเติมอะไรไปเลยนะครับไล่ส่วนของเบาะกันบ้างนะวันนี้ก็จะไปละเอียดนะครับในส่วนภายในเพราะรถมันสวยนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับมีช่องระบายความร้อนนะครับเห็นไหมที่เป็น dot เล็กๆๆๆๆๆเนี่ยเนี่ยโอเคพักแขนกลางนะครับก็จะเป็นเบาะจะเป็นหนังเหมือนกันนะจะเป็นหนังสีเทาเหมือนกันนะครับก็เป็นสองตอนทั่วไปนะครับเปิดมาตอนแรกนะครับจะเป็นวางเหรียญนะครับตอนสองจะเป็นอ่า เป็นที่ใส่สัมภาระนะครับอันนี้จะลึกหน่อยในตอนนี้นะครับผมมาในส่วนของด้านหลังกันบ้างเดี๋ยวผมพาชมนะครับด้านหลังก็การดีไซน์คุมโทนก็จะคล้ายๆด้านหน้านะครับดีไซน์จะเป็นสีเทานะดีไซน์จะเป็นสีเทาเช่นเคยนะครับผม แผงประตูครับดีไซน์ด้านหน้าจะด้านหลังจะเหมือนกันเลยนะครับเบาะหลังก็เป็นเบาะแถวยาวนะครับเป็นเบาะแถวยาวนะครับตัวนี้จะไม่มีพักแขนนะแต่ด้วยความมาเป็นเบาะหนังนะครับก็มีรูระบายเหมือนกันนะรูระบายความร้อนนะครับในส่วนของที่นั่งซ้ายขวานะครับแต่ส่วนตรงกลางนะครับจะเล่นเป็นหนังเรียบนะครับเป็นหนังลายเรียบๆนะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ Toyota Altis นะทีนี้ทูจะพามาชมในส่วนของอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น ยอดฮิตสุดๆเหมือนกันนะเป็นรถแฮชแบ็กนะครับจากค่ายเดียวกันคือ Toyota คันนี้ปี สองพันแปด ปี ศูนย์แปด นะครับปี สองพันแปด เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัว G เสนอขายในราคาเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนอะไรใดๆมาทั้งสิ้นถูกขอวางเงินดาวน์ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคันนี้นะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยนะครับคันนี้เห็นสวยๆขนาดนี้เชื่อไหมว่ารถคันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ เห็นสวยๆงามๆแบบนี้บางท่านบางท่านนะคิดว่าโอ้ยน้องทูบิวมาอย่างดีแล้วเอามาโชว์หรือเปล่าเนี่ยทูให้ดูไปเลยรถคันนี้ยังไม่เก็บรายละเอียดเลยนะดูไฟนะไฟอาจจะไม่ขาวใสนะอาจจะมีคราบเหลืองนิดๆคือความจริงว่าเราเรายังไม่เก็บรายละเอียดทูขัดไฟให้นะครับตัวส่วนนี้ทูขัดไฟให้ทั้งสี่ดวงเลยนะครับตัวนี้เป็นแม็กนะครับ ขอบสิบห้าเดิมๆ standard จากศูนย์นะครับเดิมๆ standard จากศูนย์นะครับไฟเลี้ยวมุมข้างนะครับตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวมุมข้างนะครับผมไฟเลี้ยวมุมกระจกด้วยเห็นไหมตัว G option เยอะจริงๆสวยงามนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มเบอร์หกสิบนะครับก็มืดความเป็นส่วนตัวอยู่ภายในจะโปร่งใสขับง่ายนะครับผมแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ การใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างใช้งานได้ได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับแม้แต่ตัวถาดรอง ถาดรองเลยยังอยู่เลยนะปกติจะไม่ค่อยอยู่กันหรอกทุกบอกเลยนะครับแต่ถาดรองคันนี้ยังอยู่อยู่เลยนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นทุกส่วนนะครับอยู่ครบโดยปกติแล้วอย่างที่ทูบอกพวก รถโฉมเนี้ยคนเอาไปแต่งกันกระจุยแหละบอกเลยจะมากันเดิมๆแบบนี้หายากเห็นไหมยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ที่ปิดยางอะไหล่เป็นตัวตรงรุ่นครับ standard จากศูนย์เลยเนี่ยตัวนี้ดูค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะเห็นไหม รถแฮชแบ็กสิ่งหนึ่งที่ต้องดูคุณดูเส้นลายเส้นตรงนี้นะครับ ความเป็นแฮชแบ็กเนี่ยประตูหลังแล้วเราต้องใช้งานแล้วปิดเปิดบ้างอะไรบ้างนะแต่ดูคุณดูคันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีริ้วรอยของตัวประตูหลังกระทบในส่วนของชิ้นส่วนนี้เลยนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยมากดูแลไปอย่างดีมากๆสีสวยจริงๆคันนี้มาส่วนในห้องโดยสารกันบ้างคอนโซลข้างประตูจะมาลักษณะอย่างนี้เลยเห็นไหมไล่ตั้งแต่ slope บนลงล่างนะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นใดๆทั้งสิ้นนะการดีไซน์การจัดการวางตำแหน่งของเขาเนี่ย บอกเลยว่าสวยยังน่าใช้อยู่นะตัวนี้ยังน่าใช้อยู่แล้วตัวนี้ขับดีมากๆด้วยคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับไมค์บอกความเร็วนะครับบอกรอบเครื่อง บอกในส่วนของน้ำมันเครื่องยนต์นะครับก็จะอยู่ในตรงกลางนะครับผมคอนโซลกลางนะครับมาส่วนคอนโซลกลางกันบ้างนะครับตัวปรับ volume แอร์นะครับความเย็นแอร์ความเย็นลมนะครับ ก็จะจัดวางในส่วนของตรงกลางแบบเป๊ะๆไล่ระดับตรงกลางมาเลยนะเขาจะไล่กันแบบนี้เลยนะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์หยักนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์หยักนะสวยจริงๆสวยจนคอน แท่นเกียร์สวยคอนสวยทุกจุดจริงๆคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะคันนี้เป็นตัว G นะเขาจะให้เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับดีไซน์ก็จะมีรูระบายตรงกลางเหมือนเดิมนะครับจะมีรูระบายตรงตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแต่เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับนุ่มๆนิ่มๆดูแลรักษาง่ายน้ำหกไปใช้ผ้าเช็ดปื้ดเดียวจบนะครับช่องวางของอ c เซสซอรี่ต่างๆเยอะนะยาริสเยอะถูกบอกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะคอนโซลของเขานะครับตัวยาริสตัวนี้จะไม่ใช่วัสดุไฟเบอร์ฉีดขึ้นมานะครับ จะเป็นหนังนะที่คุณเห็นเนี่ยเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะวัสดุตัวเดียวกับเบาะเบาะที่นั่งนะครับผมเบาะหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ทูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ